เละออกมาเนี่ยมันกากนี่มันตายหาเลยเนี่ย
มันเสี่ยงเนาะ
อีกแล้ว
ตัวไม่เล่นเร็วนี่เป็นไร
จอไปก่อน
อ่อนอีกแล้ว
ตาม step เขา
เอา เอาใครล็อกใครใครล็อกใครกันแล้วเอาใครล็อกใครกันแล้ว
เอาใครจะล็อกใครเอาทีเนี้ยตาม step เขา มันมันต้องไป ปล่อยของแม่งเลย
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
สปอร์ตสปอร์ต
กิน
อ้าวตั้งใหม่
เอ้ยสี่สี่เว้ย
เปิดได้แล้ว
ไป
โดนไปแล้ว
กระโดดเลย
หนึ่งสองสามหกห้า
น้ำซื้อ กินเอาขาดมาว่ะ
ละ
อย่างน้อยนี่นะ
เอาจังน้อยไอ้มันนี่หน่อยโอ้ยเหี้ยห้าครับ
โอ้ยหมากน้อยเป็นแรกอีก
เปิดไม่มีแล้วเปิดหมดแล้ว
ชนะด้วยกู
ได้ก็ได้
เดินไปนี่แหละ เออ เปิดเป็นไง
เฮ้ย
เดี๋ยว
แกอีกแล้วไม่ค่อยกินได้เรากินนั่นน่ะ
จะมี คนคอมเมนต์อีกแล้วว่าคนไม่น่ามีคนเล่นอ่อนๆอย่างนี้อีก
อ๋อกินน้ำมันเศร้าไหม
ระวังนะเปิดเดินดีๆนะ
แบบว่าได้กินเข่าวเลยเนี่ย
อืม
ไปอีกไปกินเรียนไงผมบิดด้วย
เออกูรอข้าวเหนียวไปหมูไปสี่อยู่แม่งเอ้ยง่วงนอนเลย
เนี่ยยอมมันอยู่ติดน้องเบอร์เลย
ต่อไปเลย
ง่ายไอ้เนี่ย
เอาจริงเลยนะบอกก่อนนะ
นะ
จริงแล้วนะ
จริงแล้ว
เออ
โอ้
ระวังนะมึง
ระวังนะบาดนี้
ระวังนะมึงเด้อว่าระวังนะมึง
จริงแล้วนะกูบอกก่อนนะ
เรียนเป็นเรียน
นะ
เรียนเป็นเรียนแล้วเรียนเป็นเรียนแล้ว
ระวัง
กิน
กินง่ายกินได้แท้
เอ้าก็กินกับรถแบบ
โอ้ขอโอ้ยขอข้อแล้วตัวเด็ก
นับสองไป
เอาขาดจริงกันเนี่ย
ที่ดี
ได้อยู่ได้แกได้อยู่
ฮุก สองสองว่ะ
ฮะ
สองสองหรือเปล่า
เรียกของฮอตเด้ของสองอ่ะ
เอาเข้าไปดิฮอตเดี๋ยวนะ
เขา
อ๋อกินสองเออกินสองนี่
ออกเลยวะ
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวสอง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 สาม
เออ นั่นแหละ
สวย
อันนี้ก็ได้นู้นก็ได้อะ
กิน กินแล้วเห็นแล้ว
กินไหนวะ
กินกระโดด
เห็นแล้วสอง
อ้าวสี่สี่แล้ว
เฮ้ยข้าวฮอตอู้ง่ายเกิน กินแม่งเลยฮอต
บ่บ่ง่ายก็บ่บ่
อ้าวกินก็เสร็จดิ
นั่นก็หนี
กินก็เสร็จดิ
เห็นไหม
มันก็กล้าฮอตดิ
ไหนอะข้าวฮอต
มันปล่อยสองไง
มาดิปล่อยสองมาดิ กล้าปล่อยเปล่ากล้าปล่อยหรือเปล่า
เนี่ยมาฟังเลยดิโอ้
โอ้เรียบเห็นกัน
กล้าปล่อยหรือเปล่า ก็จะไม่กล้านะเปิดตัวเสียวะ
ไม่
มึงอย่าเพียงไง
ไป
เรียบร้อย
เนี่ยเราบอกไม่ได้
คาฮอดดินี่
เอาที่
ไป
เอาที่
อืม
เฮ้ย ไม่ได้วะ
มันบ่กล้าตัวดอกขาดตัวเท่ากับ
สองอะ
ไปฮอต
ขา
ลืมลืมดู
เออมันลามาไกลแล้วลามาไกลแล้วลามาไกลแล้ว
เฮ้ยตาไหนตาไหน
ใช่อันนี้
โอ
มั่วนะ
้
อ๋อ
ว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้
เอาไม่อยู่แพ้ไหนออก
ถ้ามันกัดกินไล่กินฟรีนะเมื่อกี้
ปากกันมาสูงแล้วเนี่ย เอาไม่อยู่แพ้เนี่ย
หึ
เมื่อกี้มันไล่กินโดนฟรีเลยเมื่อกี้มันไล่กิน
ว่าสิมาตานี่เด้ว่าหั่นนี่
มึงอยู่ตานี้มึงจะไปตานู้นได้ไง
เออ เข้าฮอตได้เลย
ไป
แพ้เลยนะเนี่ย
มันสนั่นเบิด
เออข้าวไม่ได้
อ้าว
กินเลย
เอามึงก็เสร็จเลยดิ เอาอันนี้ก็
เอา
โอ
เปล่าโพด
้
โอ้
เละออกมาเนี่ยมันกากนี่มึงตายห่าเลยเนี่ย
บ่เสี่ยงเนาะ
กูเอาข้าวฮอนแล้วเนี่ย
ไปไหนอีกเปิดไปไหนอีก
โดนอยู่แล้วน่ะนะ
เนี่ยก็สิมาขาฮอตนี่หาว่า
เออก็เป็นค่าฮอตแล้วแหละ
บ่เสี่ยงเลยหนึ่งหนึ่งอะ เดินตอนนี้
อืม
ถ้ายอมเสียฮอตเข้าใหม่ทันปะวะ
กั้นดูบ่มีขาเอาตัวนี้ขาย
ไม่ยอมเสียตรงนี้นะ
ยอมเสียไปแล้วฮอตก็ออกไม่ได้เสียฟรี
ขึ้นเลย
ต้องเสี่ยงเอาตัวนั้นเอาออกมา
เอา
เพราะมันตายอยู่แล้ว
หืมเรื่องอยู่ ครับ
เสียงไหนเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยกิน
เออ
ลบดิ
ลบไง
เออ
แพ้ว่ะ
เออ
ว่าเมื่อกี้น่าจะไอ้นี่เลยว่ะ น่าจะฆ่าแม่งเลยเมื่อกี้
กลาง
ไม่ได้
ถ้าฆ่ามันก็โดนฆ่าฝั่งมันฝั่งนู้นอีก
มันจับกันรอแล้วไง
แกสวัสดิ์แล้วแกสวัสดิ์แล้ว
เฮ้ยสองตาแล้วเว้ยสอง
เมื่อกี้
แกสวัสดิ์
ตาแล้วเว้ย
ถ้ามันจับเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้เองใช้ไม่ได้มันจับ
แกสวัสดิ์แล้วมา
โอ้ยยังไม่อิ่มอีกเลย
มันยังอยู่สามใหม่ที่ใหม่
โอ้ยกินยังได้แต่ยังลูกกระดาษมันยังไม่อิ่มเลย
ตาไล่เลย
เดี๋ยวก็จะอ้างอีกทีนี้
มันได้กินข้าวเช้ายัง
มุก
พูดได้
เดี๋ยวยัง
เห็นแล้ว
อืมอืม
มาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้ยโดนเต็มหัวเลยโอ้โ
เอ้
เอาแล้วโดนอีกแล้ว
หเอาแล้ว
ย
เอ้ยอะไรวะเออเราสิงขึ้นมา
เอ้ยอะไรวะ
เออ
โดนสิ
อืมบ่ขาดต่อแล้วมัน
เออ เฮ้ยมาแล้วเว้ย
กูกดโทรศัพท์ครั้งเดียวแม่งโดนสองเลยล็อกหน้าจอแล้วมันไปโทรได้ไง
ล็อกหน้าจอก็โทรได้
ไป
ได้รีโมทเข้า
ไม่มันไปโทรเองจริง
ไป
มันแท้ฮะไป
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอืมตัวตัว
อืมอ
อ้าวชักว่าวอีกืแล้ว
มอีกแล้ว
คอมเมนต์ คอมเมนต์ลัน
รันแล้วคอมเมนต์มาแล้ว
ชักว่าว
เอา
แล้วก็
กินสองเลย
ชักว่าว
เอาเปียกอะ
เขาฮอดครับ
ชักว่าวจนใจนี่แล้ว
กินสองคือโง่เขาฮอตเหรออ่า
เข้ามาดิเนี่ย
อืมเขาฮอตจริงอ่ะอืม
เอาแล้ว
อยากมาละ
แม่ง
ไม่ต้นไม่เดินกินวะ
มีหมาคู่แล้ว
กินแม่งเลย
นะกินแล้ว
กินแล้วกินอีก
ระวังซองนะครับปุ๊บ
โคตรดี
เฮ้ยเขาขึ้นสองเลย
ชักว่าวอีกแล้ว
เอ้ยเขากินสองคืน
เอาวางวาง
เอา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 
วาง
มันเกี่ยวกับกูดิ
เอา
เฮ้
โอ้
ยไม่ใช่แล
เอาเอ
้ว
้
ต้องเอา
ย
มันดวงไหนบ้านน่ะ
กูเหมือนอะไรเยอะ
กูมากินสอง
เอาไม่ไม่กินซองเหรอ
กูกินหนึ่งกูไม่กินสองแล้วใครอะ
เฮ้
ต้องหักขา
ไม่ได้
ย
ว่า
เอ้า
ไม่ได้ ไม่กินก็เขาก็หักเลย
กินสองดิ
มันกินได้สองทาง
เอามันถ้ามันกินสองได้มันก็ต้อง
มันก็กินสองตกนี้
ใช่เหรอ
กินสองสิเออ
โอ
อะไรรู้ไหมเนี่ยแค่ที่จะกินตัวเดียว
้
โอ้
เอ้
โอ
เสีย้ศูนย์เลยว่ะโอ้โทรศัพท์
ย
ตายตาย
แม่งเอ้ย
กูว่ากูอยากกินสองอ่ะ
ไม่ได้กินตัวเดียวด้วย โอ้
กูมึนแล้วเว้ยกู
มึนเลย
แต่อุบายกินสองไม่อยากกินอยู่ด้วย
ว่าอยู่คือให้กิน
แต่ยังไป
ยอยอมโดนหักขา
สองมึงกินตัวเดียวอ่ะ
เอ้ยเปิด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 งางา
ใครว่าไม่ได้กับเตือนนะไม่ได้กินตัวเดียวโดนหักขา
ลูกศิษย์ระเฮินนะให้กินสองไม่กินผัก
โอ้นี่แก้คืนโอ้นี่แก้คืนแล้วอ่ะ
นี่เลยนะ
โอ้เละแล้วสามศูนย์แล้วเนี่ย
เออสามศูนย์แล้วอ่ะ ไป
น่ายังไม่อิ่มนะเนี่ย
ไป
หน่อยมาเด้อ
ขอดูธรรมะตาเรือแก
มาดิ
ต่อมาตัวเองโล่งเลย
อันนี้นอน
โอ้ ไปยิงสองมาไง
ตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้ว
เออแต่มันยิ่งอีหลี
สองเขาไปไปมาจะดูเลยแล้วนี่
โดนเนี่ยขยับได้สเต็ปหมากหน้าน่ะ
มันบางอย่างกินสองนะ
กับหมากเนี่ย
อืม
กินสองเลย
สองตกนี่ใช่ไหม
สองมาสอง
ให้มันกินสองเลย
มันจะกินสามอ่ะดิ
สามเลยเหรอ
เออ
มึงสามเหรอ
สองก็
กินสองเหรอ
อืมอาหารเนาะไหล
อีกแล้ว
กูบอกไม่เล่น
อิหยัง
โอ
เร็วนี่เป็นไรวะ
จอไปก่อน
้อ่อนอีกแล้ว
โอ้ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้โอ้
โอ
อิหยัง
สี่ศูนย์แล้วอ่ะ
้ตาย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 
โอ้ โห
กูบ่ได้เหลียวเบิ่งคัก
เออ
ไม่ได้กินลูกชิ้นนึง
โอ้ตาย
เดินอยู่
โอ้ย
น่าได้ไม่อิ่มล่อไปสี่ศูนย์แล้วเนี่ย
อะไรวะ
เปลี่ยนหมากขึ้นบางนี้หมากขึ้นมาต่อไม่ได้เลย จะเพิ่งอ่านสองก็กินแรกตัวต่อตัวให้ได้ก่อน
กันแรกเลย
แรงอีกแล้ว
เออ ให้มันเข้ากินมา
โล่งเลยทางโน้นน่ะ
เออไม่ได้
กิน
เย็น
เออให้มันเข้ากินมากล้าเอากินปะล่ะโอ้ย
บ่ออก
นี่ต่อสี่วะ
นะ
ไป
มาเบิดหาหลักของไม่ก่อน
ลุกน้ำเอาน้ำแข็งใส่แก้วเลยก็ได้แล้ว
เฮ้ยแพ้กี่รอบแล้วเนี่ยเฟิร์ส
หลายรอบแล้วนับไม่ทัวแล้วเนี่ย
สี่ศูนย์แล้วเนี่ยวันนี้
โอ้ขี่ได้แท้
ตานี้แล้วตาที่ห้าแล้วเนี่ย
สี่ศูนย์เราจะโดนเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้า เฮ้ย
เฮ้ยระวังจะไอ้นะ
กินสามไม่ใช่เฟิร์ส
กินซอยได้ก่อนนะเนี่ย
เฮ้ย
ต้องถามเลย
เปิดมันชอบชักเรา
มาได้อยู่
เอาเลยแม้จะชนะสี่รวดสี่เกมรวดเนี่ย
เออ
เดินตัวไหม
เอาให้แย่สองเนี่ย
มากกักสอง
อยากเขาแย่สอง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็แย่ก็แย่เอาแลกแลกขายก็ขาย
ตามแก ตามแก
เอาฮอดไหมมาเนี่ย
ตามแกมาหาที่สามตัวนี้มาก
มาก็กินแหละ
อย่าไปจังมาทำหมางนี่เล่นกักเข้าไว้ก่อนบ่รู้
เออ
ไป
หลักหลักหมักหลัก
อ่ามึงค้างในช่วงเขาฮอนหลายปีแล้วจะหมางนี่เล่น
กินตัว
เรากินก็ต่อตัว ถ้าไปเนี่ยหมด
มาเล่นนั่ง
ถ้าไปเนี่ยได้เส้นแน่ๆ
ถ้าเขามาเนี่ยจะไปไหนอะ
ก็เข้ากินเลยไง
มันอยู่เขามาต่อ
อืม
ไงอบเดินมาไง
ฟรีตัวหนึ่งไง
มาเออ
มาต่อ
ไปไหนเนี่ย
ให้กินซะบ่
สาวเขาเนี่ย
ทันบ่
โอ้อยู่ไก่โหดเลย
วันเสาร์เนี่ยได้ฟรีตัวหนึ่งแน่ๆ
ไป
ไป
เร็วหนึ่งสองสามสี่ตา
กิน
ไป
ลุกก่อนเลยเฟิร์สเฮ้ยลุก
โอ้ไม่ทันแล้ว
มา
อ่ะเฟิร์สไม่เออ
หาสองไป แพ้
เอ้ยน่าจะแพ้เปิดแล้วตาเนี่ยเปิดเอาจริงแล้วเว้ย
สองเพิ่มมานี่มัน
อืม
ถือสอง
ปล่อยสองเลย
มันก็แพ้แล้วมันแพ้แล้วอะ
เปิดไม่ไม่เดินติดเมื่อกี้
มันเฮ็ดแล้วมันก็ชนะ
ดูเดินดีจะตาย
เออคืนได้แล้ววะแกคืนได้แล้ววะ
เย้
มาจริงแล้วจริงแล้วมา
โอ
จริง้แล้ว
เออ
โอ้
ว่าจะแก้คืนได้ล่อไปห้าตาละ
ผมยังกินไม่เอ็มนะนี่ยังกินเรื่อยๆ
ไอ้บอกเยอะแก้ขึ้นแก้แล้วก็เนี่ย
เออเดี๋ยวจะเอาสี่เกมรวดเลยเร็ว
มันจนขี้คร้านเล่นนะนี่มาเอาแท้ตาที่หานี่บ่
ต้องชนะสี่นะถึงจะถึงจะชนะนะถ้าชนะสามนี่เสมอนะ
ไปไป
เอาแพ้สักลูกเลยเอ้ยตั้งเฟรมต่อเฟรม
ไปไปเอาเว้ยตายแพ้สองตัว
ไอ้สวรรค์แล้วขึ้นไม่ได้นะ
ไป
ขึ้นไม่ได้
แกก็ตีคืนนะ
ที่มาเอาเอาแท้ตาที่หาตาที่หกนี่
เออแล้วมันจะหมดเวลาโอ้กินนั่นแหละ
อ๋อเมื่อไงก็ตียกที่ยกขาตัวฟ้าวเดินไปแล้วก็จะแก้ขึ้นมาเนี่ย
หลับอยู่งานตลับ
ว่าเขาแก้คืนเอาดึงเวลาอีก
เออดึงเวลาว่ะ
เหลืออีกเป็นสามตาแล้วมึงตัวจะมึงจะชนะ
ไป
เข้าฮอตดีกว่ามั้ง
ไปกับเขา
เข้าฮอตปุ๊บจะเหลืออีกตัววะหนึ่งนะเข้าฮอตกิน
อ้าวกินสองก็ฮอตเลย
ไปอยู่ปะวะ
อยู่ที่ไหนล่ะ
ไป
เข้าไม่ได้เลย เข้าเสียสอง
ไป
ทำผิดแม่งเพราะว่ากินเลยสองแม่งเลย
สองปล่อยเลย
โอ้สปอร์ตแท้วะ
นี่คือสปอร์ตเลยนะ.
ไปนี่ปึ๊บเดินมากัก
โดนล็อก
มากักเอา
กัด
ตาม step เขา
เอา เอาใครล็อกใครใครล็อกใครกันแล้วเอาใครล็อกใครกันแล้ว
เอาใครจะล็อกใครวะทีเนี้ยตาม step เขา มันมันต้องมันเข้ากินหรือยังไง จะกักหรือยังไง
เอาหรอกมันจะกักอย่างเดียวอะไรมากักเขามากัก
ไป
ไป
โอ้โหไป
ไป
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 หือกินสองวันเลยเข้าหัวแล้ว
นี่ได้กินดี
เออไล่กินอีกเนี่ยทำไมอ่ะ
นี่
หนีหนีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะโอ้โยกเจ้าชนะแล้ว
ไป
เออกินอีก แม่งอย่ากูได้กินสักตัวหนึ่งดูแล้ว
ไป
เออ
กินอีกกูไม่ได้กินสักตัวแหละ
เออเฮ้ย เออลืมดูอ่ะ ไป
เออมาครับฮอต
ให้กินก่อน
เรื่องบางท่านนี้
ตุบต่ออยู่
ที่สองมีสูงได้วะ
โอ้ยฮอตล้วนๆเนาะ
ไป
พลาดทิ้งเลย
นั่นน่ะ
อ่าตีตื้นมาแล้ว ตีตื้นมาแล้ว ตีตื้นมาแล้ว
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เอ
เออนี่
เลย
เอ้
ยสองตาติด
อ
นะ
แล้วอุ๊บไม่ได้ไม่
สองตาเหรอ
ติดแล้ว
ได้ไม่ได้
ติดแล้ว
อย่าอย่า
แพ้อีกสองตายเสมอเลยนะมึง
ลืมลืม
เร็วๆเข้า เดี๋ยวจะถามว่าอู้เอาเวลาอีก
กิน
หนี มาอีก
ไป ไป
เดี๋ยวหาอู้เอาเวลา
ไป
อย่างเดียว
โอ้ยากแก้ว
แพ้ตาเดียวลวนเลย เดี๋ยวอู้เอาเวลาอู้เอาเวลา
โอ้เอาเวลาโอ้เอาเวลาโอ้โอ้เอาเวลาเอ้ยเอาสบอ
เออเราจะ จะ เราจะแก้มือสักหน่อย
ไป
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 ฮะหนีมาอีก
เอาละเอาละอู้อีกแล้ว
เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วกินฟรีแล้วเปิดกินฟรีอะไรกิน
ไป
ไปเอาวัดด้วยบาทเนี่ย
เอาละเละเทะละเละเทะละ
นี่อย่าดิ
โอ้ยเอาด้วยบาทเนี่ย
เละเทะละ เละเทะแล้ว
กินเวลาอีกแล้ว
ยิงเวลาอีกแล้ว
อย่างน้อยก็ชนะสักเกมหนึ่งเนี่ยเขาจะเขาจะว่าแล้วเออ
เหลืออีกตาเลยเออน่าจะเกมยังเสมออยู่นะ
อย่างน้อยก็จะคุยว่าเอออย่างน้อยก็ชนะเกมหนึ่งว่าโอ้
ไป
เอาแล้ว
ไป
เละแล้วเละแล้ว
เละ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 หนีอย่างเดียว
วันนี้เฟิร์สนะมั้งไง
แพ้มันสี่ศูนย์นะ
กำลังจะตีตื้นอยู่
โอ้
กำลังตีตื้นอยู่ตีขึ้นมาสอง
สี่ศูนย์
ไป
แล้ว
แดกสามแม่งเลย
เออโอ้โหโหที่ผายเลย
หาย
กินแม่งอีก
ลบ
กิน
โหดจังวะ
ใช่ไหมใช่ไหมไปไหน
ไปแค่ไม่ได้แหมต่อก็ฮอตเฮ้ยเห็นหน้าฮอตอยู่เว้ย
นะ
กินสบอ
เห็นหน้าฮอตอยู่เห็นหน้าฮอตอยู่
เอ้ย ไปอืมต่อ
ไป ปล่อยของแม่งเลย
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
สปอร์ตสปอร์ต
กิน
อ้าวตั้งใหม่
เอ้ยสี่สี่เว้ย
ไม่ได้แล้ว
ไป
ไป
สี่อยู่นะ
แต่มันไม่ได้แล้วจบแล้ว
ไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
โอ้
เออเอาอีกตาเดียวนะเสมอตาหนึ่งเสมอนะ
โห
ฮะ
ตาหนึ่งเสมอนะ
รู้ว่ามันต้องไล่แล้วอ่ะตั้งใหม่เลยอ่ะไม่ได้แล้วได้ได้
ไล่ไล่โอ้ยโอ้
ตาหนึ่ง
ไป ไป
โอ้ยโอ้
เรื่องนี้เป็นแชมป์นะ
ไป
ไปเอา
ไป
ต่อแม่งเลย
อุ้ย
ต่อแม่
เล่นหมากที่แพ้มันนี่แหละเอา
ตานี้อบชนะนี่
ต่อแม่งอีก
ฝังเลยนะ
ฝังเลยล่ะ
เออฝังเลยนะ
อ่า นี่อบชนะนี่ฝังเลยนะ
บอกพี่
ไป
ไม่มีได้แก้คืนแล้วนะแก้คืนไม่ทันหมดเวลาเลยนะกรรมการเป่าเลยนะ
ไป เอาเฟิร์ส
เฮ้ยอะ
ไป
เอาแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ไป
อบชนะตอนนี้กรรมการเป่าเลยนะ
ไปทำไมวะไปทีเนี้ยไปฮอตเลยที
ปล่อยเลยไม่พูดไม่รู้
ไป
ไม่ต้องออกเสียงรู้เอา
ไปฮอตเลยทีเนี้ย
ก็ไปฮอตง่ายเลยวะว่าอะไรวะเฮ้ย
มาดเป็นใหญ่เลย
เอาเอาเอา
ไป
ไป
อ๋อ
อูอูแล้วอูแล้วอูแล้ว
แก่มันดีเด่น ไป
กิน
ไป
พูดจะเออ
กินแย่สามแม่งเลยโอ้
จบเลยฝัง
เฮ้ยได้เกมนึงได้เกมนึงได้เกมนึง
เออแก้มือมาแก้มือแก้มือ
โอ้ยเกมตัดสินเลยเกมตัดสินเลย
เอาตัดสินนะเนี่ยตัดสินนะโอ้นำมาดีๆสี่ศูนย์
ยาวเลย เอาแล้ว
ลงยาวเลยว่ะ
โอ้
ไป
เออช่องทดเจ็บแล้วเนี่ยเอาโกลเด้นโกเลยเนี่ยใครวินก่อนคนนั้นชนะเลยเนี่ย
ไป
ต่อ
โอ้โห
มันเข้ากินอีก
เฟิ
ขยัน
แล้ว
ร์สเขาตัดอย่างเดียวอะ
แน่ขยันแน่ต่อย
โอ้ไม่เข้ากินว่ะ
เออเออ
ไป
ไม่มีใครบอกว่าแล้วเนี่ยเอา
แข็งอะกู
เอ้ยเอ้
ต่อเลย
ปึ๊บมา
ยเอ้ยเอ้ยเอาต่อเจอต่อ
ไป
ไม่มีใครพูดด้วยปล่อยเลยอ่ะเนี่ย
เอา
กิน
หลุด
เอา
ต่ออีก
อ่านวดหลุด
ต่อมา
กูแล้วทีเนี้ย
ไป
อืม
นะ
อืมเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วน้ำตาใส่กันแล้ว
เอาแล้ว
น้ำตาใส่กันแล้ว
ไป
ไป
น้ำตาใส่กันแล้ว
เอาแล้ว
ไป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 คุณ
อ่า
ไปไปไปฮอตอ่ะโอ้ยมันจะไม่ไป
หลุดเอาฮอตละ
ไปไป
ฮอตไง
อืมไม่ไป
หลุดหลุด
ไป
เข้าเข้าแล้วก็เข้าดิเออ
ไม่ไปไม่ไป
เอาเข้าแล้วก็เข้าไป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 
ไป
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 ไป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 
ไปไปไป
ไป
ไป
เข้าชิงทาง
ไป
เข้าดีฮอตอะ
ยังไม่เข้า
เออยังเขาเดินไ
ไป
เอา
ป
เดี๋ยวไปหมากหนึงอะไป
เออเสียมาเสียมาเร็วเร็วเร็วๆจะหมดเวลากิน
ไปฮอต
เอา
เข้ามาได
ข้าวมือข้าเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรเนี่ยโอ้
้
ฮะ
เข้าไปเข้าไป
เออ
หมอเสมอเสมอเสมอแล้ว
ไป
เข้ามาทำไมตอนนี้
มันจะเสมอได้ยังไง
มันมันมาดีมันก็กินนี่คือเขา
จะเสมอได้ยังไงกิ นกิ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 น
เข้ามาทำไมตานี้วะ โอ้ยตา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 ย
เกมเกมเกมโอ้
สนามแพ้ตาตีตาลหมด
ตาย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 
โหเขาตีมาห้าเกมด้วย。
โอ้ย